พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
หมอโบครับ เอ๊ะนี่อาหารเสริมของหมอโบป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะปกติโบไม่ค่อยทานอาหารเสริมอะไรแบบนี้หรอกค่ะ
เหรอครับอ้าวแล้วมันของใครอ่ะอย.ก็ไม่มี ทำไมถึงมาอยู่ในโรงพยาบาลได้
ไหนขอดูสิคะ ยาบำรุงร่างกาย
หมอโบคะ รายชื่อผู้ที่จะตรวจเบาหวานวันพรุ่งนี้ได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะสมหญิง
เอ๊ะ
ที่ผลิตก็ไม่มี
นี่ หมอคิมก็สนใจอาหารเสริมเหมือนกันเหรอคะ
เอ๊ะนี่อาหารเสริมของสมหญิงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะสมหญิงเนี่ยซื้อมาทานเอง แต่ว่าถ้าหมอคิมสนใจเนี่ยฝากสมหญิงซื้อก็ได้นะคะ
อ๋อ ผมไม่เอาหรอกครับนี่อย.ก็ไม่มีนะสมหญิงทานไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่อันตรายนะ
ตายละ
คุณป้าเป็นอะไรอ่ะ
พอดีคุณป้ารูมาตอยด์กำเริบครับ
อ๋อตายละ หมอคิมคะเดี๋ยวโบช่วยค่ะ
ตรวจดูก่อนเถอะครับ เอ้าคุณขจร เป็นอะไรมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขจร
สวัสดีครับ
ช่วยจอนด้วยจอนไม่ไหวแล้ว จอนกินยา
ยังไงดี
สมหญิง จอน
งานงอกแล้วเรา
คุณจร
จอนไม่ไหวจอนหนาวจอนหนาว
งั้นเดี๋ยวผมรบกวนพวกคุณเอาคนไข้ไปนอนตรงนั้นไว้ก่อนนะ
อยากนอน
ค่ะค่ะรีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ
ไป ตอนนี้ยุ่งมากเลย
นอนจอนหนาวจอนจะนอน ให้จอนนอนแต่จอนจะพักผ่อน
ไหวไหมครับ
ปวดมากแล้วจอน
ว้ายหมอคิมคะ
เอ้า ทำอะไรเนี่ยครับ
นอน
ให้นอนบนเตียงครับ
ไปเร็วเลยเอาขึ้น
โอ้ยป้ามึงคนป่วยเขาให้นอนกับพื้นเหรอ
เอาช่วยกันค่ะ
ให้กูมีแรงก่อนแหละกูจะตัดเงินเดือนมึง ไม่ต้องพากูขึ้นเตียงแล้วพากูไปห้องน้ำ
อ่ะทุกคนดีมากๆนะวันนี้ อย่าฝึกอะไรกันเยอะแยะเลยเพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ อ่ะพักผ่อนตามสบาย ดี
อาเท่ง นี่ ดูแฟนเพจท่านผบ.นี่ โอ้โหคนชอบเป็นหมื่นเลยเนี่ยเฮ้ย
ก็มีของคนเกลียดไหม
จะ200,000แล้ว
เกลียดนะ เลยพูดต่อหน้าโดนแล้วมึง
ก็พูดความจริงเป็นไรจ่าเท่ง ความจริงคือสิ่งไม่ตาย ยับเลยเว้ย
จับกลุ่มทำอะไรกันเนี่ยยังไม่หลับไม่นอนเนี่ย
หลับนอนไม่ได้นะครับท่านผบ.ก็คนเข้ามากดไลค์ท่านผบ.กันตึมซะขนาดนี้
จริงเหรอ จริงแค่2 วันเองนะ
ฮอตฮอตไม่เบาฮอตไม่เบา
เยอะ จ่าเท่ง พูดไปเรื่อย
จริงๆเลย
น่าดีใจแทน
ดี
สวัสดีค่ะท่านผบ.
สวัสดีครับ คุณเอ๋จะบอกนะว่านี่แฟนเพจของหมวดปืนฝากของมาให้กินอีกเนี่ย
ถูกต้องแล้วค่ะ
แหม วันนี้เราได้กินของหมวดปืน พรุ่งนี้คงเป็นของฝากจากท่านบ้างละ
มันแน่นอนอยู่แล้วเกาะยอดกดไลค์เยอะซะขนาดนี้ นี่ท่านผบ.นี่ขนาดภรรยาท่านเนี่ยยังเข้ามากดไลค์เลยครับ
จริงเหรอจ่านอง
เมื่อกี้นี่เอง
เหรอ เฮ้ย ภรรยาโทรมาภรรยาโทรมา
ท่านครับเปิดโฟนเลยครับ ก็แหมก็คงโทรมาชื่นชมมันแล้ว
ได้เลยจ่าเท่ง ไงตาเอง
เอง
เห็นรูปพี่หมีที่ลงในเพจหรือยังคริคริ
พี่บ้านพี่บออะไรล่ะมีคนเขาเข้าไปด่าพี่กันทั้งเพจเลยเนี่ย จะครบ200,000 คนอยู่แล้ว แกเราไม่รู้จักแกตัวเป็นเด็กลูกสาวเพื่อนก็โทรมาถามเนี่ยว่าลุงหมีอ่ะไปอัพรูปลงเพจนี้ทำไมเขามีไว้สำหรับเด็กไม่ใช่คนแก่ อายคนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
จาโน
ครับ
บอกความจริงมาว่าในเพจเขาพูดถึงผมว่ายังไงบ้าง
ก็ธรรมดาครับท่านผบ.คนเรามีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดมีคนชื่นชมก็ต้องไม่มีคนชื่นชมครับ
มีคนชื่นชมเท่าไหร่
หมื่นกว่าครับ
มีคนไม่ชื่นชมเท่าไหร่
จะ200,000แล้วครับ
เขาพูดกันยังไงบ้างลองอ่านให้ผมฟังสิ
คือ ผมไม่กล้าอ่านหรอกครับท่านผบ.
คุณเอ๋ เอามือถือจากจ่าโหน่งแล้วมาอ่านให้ผมฟังสิอ่านดังๆไม่ต้องเกรงใจแล้วผมสัญญาว่าผมจะพาทหารไปกินร้านคุณเอ๋ทุกวัน
จ่าโหน่ง พร้อมฟังแล้วค่ะท่านผบ.แก่ก็อยู่ส่วนแก่ กลับไปอยู่บ้านกับลูกกับเมียเลยไป ถึงใจจะไหวแต่ร่างกายไม่ไหวแล้วนะลุง ไม้ใกล้ฝั่งไม่เจียมสังขารบ้างเลย
พอ ไม่เจอสังขารอยู่ในมือถือ
ไม่อยู่ค่ะ แต่เอ๋คิดเองค่ะว่ามาแนวนี้ต้องพูดประมาณนี้แน่ๆเลยค่ะท่านผบ.
แล้วคุณแนะนำผมทำไมว่าดีถ้าลงแล้วจะเป็นการ PR ค่ายเนี่ยแล้วมันทำไมถึงเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมา
ก็คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนแรกเอ๋ไม่ได้จะแนะนำท่านผบ.หรอกค่ะ เพราะว่าคือด้วยวัยเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับเพจนี้หรอกค่ะ
แล้วแนะนำทำไม
ก็ จ่าโหน่งอะค่ะ บอกเอ๋ว่าถ้าเกิดว่าบิวท่านผบ.ได้เนี่ย ก็จะชวนพี่ทหารไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเอ๋ทุกวันเลยอะค่ะ
จ่าโหน่ง
ครับ
ลบรูปผมออกแล้ววิ่งรอบค่าย500 รอบปฏิบัติ
ครับผม
รอดตัวรอดตัวรอด
จ่าเท่ง
ครับผม
วิ่งตามไปคุมจ่าโหน่งว่าวิ่งครบ500 รอบหรือเปล่าแล้วกลับมารายงานผมเข้าใจไหม
เหมือนผมถูกทำโทษอ่ะ
ผมไม่ได้ลงโทษผมให้วิ่งตามไปคุม
หมอเข้าใจนะว่าตอนนี้สมหญิงกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน แต่อย่าเอาความเดือดร้อนของตัวเองเนี่ยไปล้อเล่นกับชีวิตของคนอื่น
สมหญิงขอโทษนะคะ
ช่วง CP Easy Snack แจกยิ้ม
ไอ้จ๋า
ครับผม
หวานเชียว
มีอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆอร่อยอร่อยไหม
แปลกๆใหม่ๆอร่อยฮะผมแนะนำนี่เลยครับไก่จอรสทอดมันครับรับรองอร่อยถูกใจแอนนี่แน่นอนครับ
เดี๋ยวนะตกลงมันไก่จ้อหรือมันทอดมัน
ไก่จ้อครับผมแต่ว่าเป็นรสทอดมันผสมผสานกันแต่เข้ากันสุดๆเลยฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
น่าลองมากเลยงั้นจัดมาเลย
ได้เลยครับสักครู่นะฮะ
ค่ะสวัสดีนะคะหนุ่มๆ
สวัสดีจ้า
ประชดปะเนี่ย
ไม่รู้ เล่นอะไรอ่ะพี่เท่ง
อ๋อมีพกไง
มีดพก
เขามีแต่ปืนพก
นี่มีพกนี่มีไฟด้วยไหมเนี่ย
โอ้
เห็นป่ะเห็นไหมเอ้ย
ว้าว
เฮ้ยมีมีดซ่อนด้วยเหรอ
สารพัดประโยชน์
มีมีดยาวไหม
มีมีดยาวมี
นี่ไหนอ่ะ
มีมีดสั้น
มีดสั้น
มีดยาว
โอ้ย
จริงๆแล้วของที่มันมีค่ามีประโยชน์เนี่ยมันควรเก็บเอาไว้แต่อย่างนี้มันไม่มีค่าอันนี้มันผิวเผิน
พูดอย่างตัวเองมีของมีค่ากันแหละ
มีไม่มีผมจะพูดทำไมล่ะอันนี้บ้านไหนก็มีรู้จักผ้าสารพัดนึกป่ะ
ผ้าอะไรผ้าสารพัดนึก
นั่นไงยังคิดไม่ออกเลยแต่ของผมเนี่ย
ไก่จอร้อนๆได้แล้วครับ
มา
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอย่างนี้อร่อยสารพัดนึก
หอมน่าทานมากเลย
แต่
หอมมากหอมมากหอมมาก
ผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าสารพัดนึกนึกอะไรก็ได้
เฮ้ย
ใช้ได้50 กว่าอย่าง
นึกว่าหิว
ก็ได้ช่วยได้หิวก็ช่วยได้
จริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
จริง
เหรอ
เออ
เฮ้ยดีๆเอาว่างเอามาให้ดูหน่อยดิ
อยากได้ปะล่ะผมถามก่อนมันต้องคนอยากได้จริง
ๆถ้าพูดงี้ก็อยากได้แล้วแหละพี่อยากสะสมไว้ จะเรียกกินไหมเนี่ย
พี่เท่ง
ฮะโอ้ย
กะลิ้มกะเหลี่ยนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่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 
โอเคโอเคได้
เรียบร้อยแล้วอยากได้ก็จัดให้
เท่าไหร่แพงไหม
10,000
บ้า
นี่ไม่ได้เอากำไรนะเนี่ยนี่ค่ารถค่าแก๊สยังไม่ได้คิดนะ
10,000
ร้อนก็ช่วยได้หนาวก็ช่วยได้
พอแล้วโหน่งไอ้คันนี้พี่ก็พอแล้วแหละ
โอ้ยช่วยได้เยอะมากเลย
เยอะมันเยอะสารพัดนึก
โอ้แต่แพงมากเลยอ่ะ
อย่าไปคิดว่าแพงนี่ของดีอย่าคิดว่าแพง
โอ้
นี่ไม่รักไม่ให้เนี่ย
ขอบใจมากเดี๋ยวอยู่เฉยก่อน ขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณ สืบไปสืบมารุ่นน้องนะเนี่ย พี่โหน่งผมรุ่นน้องพี่วะเนี่ย
เรียกพี่น้องโหน่งเหมือนเดิมแหละน้องโหน่ง เปิดลองเปิดดูลองเปิดดู
เปิดยากนะเนี่ย
ของดีไงพี่กลับนี่กลับ
โอ้ย
เปิด เอ๊ะ อ้าว โอ้บุญบารมีสูงส่งจริงเฮ้ย อะไร
ไม่มีเลยนะ
อยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ผ้าสารพัดนึก
ผ้าขาวม้า ไอ้โหน่งคืออะไรเนี่ยผ้าขาวม้า
นึกแล้วจะต้องอารมณ์เสีย
นี่ผ้าขาวม้า
สารพัดนึก
สารพัดนึกเลยอ่ะ
นี่โมโหแล้วเนี่ย คือโมโหแล้วผมบอกว่าผ้าสารพัดนึกแต่พี่พูดว่า
ผ้าขาวม้า
โอ๊ย
ช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหม
ช่วยให้อะไรอ่ะ
ป้องกันตัวไง อารมณ์เสียเวลามีเรื่องเนี่ย
ถึงแล้ว โบกรถใช่โบกรถ มึงยังกล้าทำอีกนะ เนี่ยแค้นตรงที่มึงกล้าทำนี่แหละ
ยุงกัดยุงกัดหนาวหนาวยุงกัดอะยุงกัด
คุมนี่ก็ได้
ยุงกัดยุงกัดยุงกัด
ยุงกัด
โอ้
มึงกล้าทำอ่ะ
เนี่ยเอา10,000เนี่ย
เอาตังค์ขึ้นมา
คือเรื่องอะไร
เอาตังค์ขึ้นมา
คืนได้ยังก็ซื้อแล้วเปิดแล้วของเปิดแล้วถือว่าใช้แล้ว
มึงออกที่เนี่ยมึงเก่งวันนี้ เรื่องมึงไปเลิกร้านมึงเก่ง
ไข่ตุ๋นครับตาซีพี
พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยง